ครับสวัสดีครับ อันนี้เป็นการทดลองรอบที่สองนะครับครั้งที่สองนะครับ เพราะว่าได้ สั่งพัดลม หอยโข่งมานะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ยังบอกว่าจะ ไฟจะแรงพอที่จะเผาไหม้แกนกลางได้หรือเปล่านะครับ เพื่อนๆให้คำแนะนำมาได้นะครับสำหรับตัวพัดลมนะครับ ตัวนี้ก็ราคาประมาณสองร้อยกว่าบาทนะครับ ไฟสิบสองโวลต์ต่อจากแบตเตอรี่ มอเตอร์ไซค์นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเติมน้ำมันแหมกำนะครับเนาะ อันนี้น้ำมันเนื้อๆนะครับน้ำมันกิโลเนื้อๆนะครับ ยังไม่ได้ผสมในอัตราส่วนเจือนะครับ ครับใครมีคำแนะนำ ช่วยบอกกันตัวหน่อยครับ ถ้าได้ไฟมันแรงนะครับ หรือว่าพัดลมที่มีความเร็วมีรอบ สูงนะครับความเร็วรอบสูงนะครับ แนะนำเข้ามาได้นะครับ ครับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวการทดลองครั้งต่อไป จะเอามาลงให้ดูแหมนะครับ ครับ สวัสดีครับ